ศูนย์วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีนิวเคลียร์สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติค่ะ คราวนี้ในส่วนของเทคโนโลยี นิวเคลียร์และรังสีที่สถาบันนำมาใช้กับอาหารนะคะก็ในช่วงณปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตอันใกล้เราก็จะเน้นในเรื่องของการขยายผลเรื่องของการฉายรังสีอาหารนะคะคราวนี้ในการฉายรังสีอาหารเนี่ย คือ รังสีก็มีประโยชน์ในเรื่องของช่วยลดปริมาณเชื้อจุลินทรีย์ก่อโรคนะคะ ช่วยชะลอการสุกช่วยควบคุมแมลงนะคะแล้วก็ในเรื่องของการยืดอายุการเก็บเป็นต้นนะคะ คราวนี้ เราก็เล็งเห็นว่าณปัจจุบันเนี่ยคือ ตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีค่ะก็จะเน้นในเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนเราก็เลยต้องการที่จะส่งเสริมสร้างเสริมความแข็งแกร่งให้กับให้กับ ชุมชนนะคะก็เลยมองถึงในเรื่องของอัตลักษณ์พื้นถิ่นเรื่องของผลิตผลการเกษตรแล้วก็อาหารอันเป็นอัตลักษณ์พื้นถิ่น เราก็เลยมีกิจกรรมในส่วนของ การฉายรังสีอาหารที่มุ่งเน้นในเรื่องของการยกระดับคุณภาพของอาหารพื้นถิ่นไทยค่ะ ในตัวกิจกรรมที่เราเริ่มนวัตกรรมอาหารฉายรังสีร่วมกับเมืองนวัตกรรมอาหารค่ะแล้วก็ ก็ดำเนินการในเรื่องของการจัดประกวดในลักษณะเป็น pitching idea เราก็มีการฝึกอบรมให้ความรู้ก่อนนะคะ กับกับผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการแล้วก็ ให้เขานำเสนอไอเดียในเรื่องของ การ สร้างสรรค์อาหารที่จะนำมาฉายรังสีนะคะค่ะ ก็มีการประกวดทั้งในระดับปริญญาตรีในปีแรกแล้วก็ปริญญาโทเอกนะคะแต่พอในปีที่สองเนี่ยเราก็ปีที่สองคือปีสองพันห้าร้อยหกปีปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมาเราก็มีการ ในเรื่องของ ขยายเรื่องของการประกวดนวัตกรรมอาหารฉายรังสีไปสู่ระดับก็จะแบ่งเป็นสองระดับคือปริญญาตรีกับระดับประชาชนทั่วไปนะคะเพื่อที่จะเชิญชวนผู้ประกอบการมาเข้าร่วมโครงการนะคะคราวนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็ต้องการขยายผลไปยังภูมิภาคนะคะไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของการเน้นการ ให้ความรู้กับกับประชาชนในส่วนกลางเท่านั้น ก็เราก็ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏในพื้นที่นะคะในภูมิภาคนะคะแล้วก็ดำเนินการโครงการอาหารพื้นถิ่น อันนี้นะคะเป็นโครงการอาหารพื้นถิ่นไทยพัฒนาได้ด้วยการฉายรังสีค่ะก็อันนี้จริงๆแล้วเราเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีที่แล้วคือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในพื้นที่ภาคกลาง ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏ พระนครศรีอยุธยา มหาวิทยาลัยราชภัฏ ธนบุรีแล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะคะที่ฉะเชิงเทรานะคะก็ เราก็จัดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ คราวนี้มันเป็นพอดีปีที่ผ่านมามันเป็นสถานการณ์โควิดด้วย เราก็เลยต้องจัดเป็นออนไลน์นะคะ แต่ว่าเราก็จัด สามครั้งโดย บรรยายร่วมกับทางอาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏแต่ละแห่งนะคะ โดยก็จะเป็นการบูรณาการองค์ความรู้ในเรื่องของสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์ในเรื่องของการฉายรังสีอาหาร แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏก็ในเรื่องของการ ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรม นะคะ แล้วก็อื่นๆนะคะ เรื่องของการทำการตลาดเป็นต้นนะคะ ค่ะ ก็คือให้ความรู้กับผู้ประกอบการ แล้วก็เปิดรับ ผู้ประกอบการที่สนใจนะคะ เพื่อที่จะให้เขานำเสนอผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ เข้ามาเข้าร่วมโครงการ เพื่อที่เราจะคัดเลือก เราเรียกว่าเป็นการประกวด Product Champion นะคะ ก็คือเป็นการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีศักยภาพ ที่ นำมาฉายรังสีได้ก็คือคือ เรียกว่าเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่เทคโนโลยีเราสามารถจะไปช่วยแก้ไขปัญหาเขาได้มากกว่าค่ะ เพราะว่าในในการที่จะเราใช้เทคโนโลยีการฉายรังสีเนี่ยเราก็ต้องใช้โจทย์ของผู้ประกอบการเป็นตัวตั้ง แล้วก็ประเมินว่าในโจทย์ของเขาเราสามารถ เทคโนโลยีเราตอบโจทย์เขาได้ไหมนะคะ โดยส่วนหนึ่งค่ะ